Herzlich willkommen zum C O J Podcast Deutsches Recht einfach hören.
กฎหมายเยอรมันฟังสบายสบาย
สวัสดีครับทุกท่าน ขอนำเข้าสู่รายการพอดแคสต์กฎหมายเยอรมันฟังสบายๆ อี พี สาม นะครับวันนี้เรามาในหัวข้อ Nullum crimen nulla poena sine lege เวอร์ชันเยอรมันนะครับคือจริงๆต้อง เรียนว่าที่ต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันเยอรมันเพราะว่า ไอ้หลักกฎหมายใน เรื่องนี้นะครับซึ่ง บ้านเราเวลาแปลเป็นไทยเราก็จะบอกว่าเป็นหลักไม่มีความผิดไม่มีโทษโดยไม่มีกฎหมายเนี่ยมัน มีการอธิบายหลักการเรื่องนี้ที่อาจจะไม่ตรงกันสักทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของประเทศ Common Law เนี่ยเขาก็จะมีการ อธิบายอีกแบบหนึ่งที่อาจจะไม่ตรงกับของเยอรมันก็คือเขาจะมีการพูดถึงเรื่องของการตีความกฎหมายโดยเคร่งครัดด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะของทางประเทศในกลุ่ม Common Law นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาในเวอร์ชันเยอรมันก็คือเราจะมาพูดว่าในส่วนของ นักกฎหมายเยอรมันแล้วเนี่ยเวลาเขา อธิบายเกี่ยวกับหลักเรื่องนี้แล้วเนี่ยเขามีแนวคิดว่ายังไงบ้างนะครับอันแรกเลยที่ผมคิดว่าเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนคือบางทีเราเห็นหลักในเรื่องนี้ที่เขียนเป็นภาษาลาตินนะครับอย่างที่ผมเรียนไปในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะ หลงเข้าใจไปว่ามันเป็นกฎหมายโรมันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลัก เรื่องนี้นะครับรวมทั้งภาษาลาตินที่เขียนนะครับเป็น ไม่ใช่กฎหมายโรมันครับแต่ว่าเป็นเกิดจากศาสตราจารย์ทางกฎหมายนะครับ professor ทางกฎหมายของของเยอรมันนะครับซึ่งเป็น professor ในรัฐไบเยิร์นนะครับซึ่ง ซึ่งอยู่ทางใต้ของเยอรมันนะครับคือ professor ฟอยเออร์บัคนะครับฟอยเออร์บัคฟอยเออร์ก็คือคือไฟนะครับบัคก็คือลำธารเล็กๆผมชอบแปลชื่อท่าน professor ว่าเป็น professor ลำธารเพลิงนะครับคือฟอยเออร์บัคเป็น professor ดังมากนะครับในช่วงศตวรรษที่สิบแปดแล้วก็เป็น คนที่ยกร่างประมวลกฎหมายอาญาของมลรัฐไบเยิร์นนะครับซึ่ง เป็นประมวลกฎหมายที่ถูกเอามาเป็น เรียกว่าอะไรเป็นโมเดลของประมวลกฎหมายอาญาแห่งอาณาจักรกลายนะครับซึ่ง ถูกเขียนขึ้นในปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นฟอยเออร์บัคนี่ต้องถือว่าเป็น professor ที่ที่ดังมากนะครับในช่วงศตวรรษที่สิบแปด เหตุผลที่ ที่ทางฟอยบัคเขาคิดหลักการนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็มาจากหลักคิดที่ว่า ต้องการที่จะสร้างหลักประกันในการที่จะคุ้มครองประชาชนจากการที่ไม่ให้รัฐเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาใช้อำนาจตามอำเภอใจ ลงโทษชาวบ้านนะครับโดยการไป ขยายขอบเขตของโทษอาญาที่เคยมีอยู่เดิมหรือที่อาจจะไม่เคยมีแล้วก็มาเขียนให้มันมีในภายหลังอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำคัญของหลักในเรื่องนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นเรื่องของการคุ้มครองประชาชนแล้วเนี่ยอีกอันนึงเลยที่ ถือว่าเป็นความสำคัญของหลักกฎหมายในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าหลักการดังกล่าวไม่ได้ถูกเขียนไว้เฉพาะในประมวลกฎหมายอาญาเท่านั้นครับแต่ว่ายัง ถูกเขียนเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็เป็นหลักสากลนะครับในทุกประเทศ หลักการของ เรื่องนี้นะครับหลักไม่มีความผิดไม่มีโทษโดยไม่มีกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ถูกเขียนเฉพาะในประมวลกฎหมายอาญาแต่ถูกเขียนในรัฐธรรมนูญด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ผมคิดว่าใน ประเทศที่มันเป็นนิติรัฐนะครับที่เป็น รัฐที่เป็นเสรีประชาธิปไตยทุกประเทศเนี่ยเขาก็จะต้อง รับรองหลักการดังกล่าวไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญประเทศไทยเราเองก็ เขียนเอาไว้ในมาตราสองประมวลกฎหมายอาญานะครับแต่ว่านอกจากมาตราสองแล้วเนี่ยเราก็ยังมีอยู่ในรัฐธรรมนูญของเรา เข้าใจว่ามีทุกฉบับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าไอ้หลักการ ในเรื่องนี้มันมี มันมีอะไรบ้างผมจะขออนุญาตพูดเป็นสักสองส่วนด้วยกันนะครับคือ ในส่วนแรกจะเป็นพูดลักษณะสำคัญของหลักกฎหมายในเรื่องนี้นะครับซึ่งมีอยู่ สี่หลักด้วยกันนะครับจริงๆแล้ว หลักตรงนี้ท่านอาจารย์คณิต ณ นครเองก็ได้เอามาพูดไว้ไว้นานแล้วนะครับว่ามีมีอะไรบ้างนะครับส่วน ที่ผมจะมาเพิ่มเติมนะครับก็คือจะเป็นในส่วนที่สองมากกว่านะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เหตุผลนะครับเหตุผลเบื้องหลัง background ของการที่จะต้องมีหลักคิดในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนนะครับว่าลักษณะสำคัญสี่ประการของ หลักเรื่องนี้มันมันมีอะไรนะครับเรื่องแรกเลยก็คือเขาบอกว่ากฎหมายอาญาต้องมีความชัดเจนแน่นอนนะครับ อันนี้เนี่ยเหตุผลที่ที่จะต้อง บอกว่ากฎหมายอาญาต้องชัดเจนแน่นอนเนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะจะได้ไม่ให้ผู้พิพากษาเนี่ย ไปตัดสินคดี ตามอำเภอใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกฎหมายมันคลุมเครือไม่ชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดช่องในการที่จะให้ผู้พิพากษาเนี่ยสามารถที่จะแปลกฎหมาย ได้นะครับซึ่งอาจจะแปลไปในทางที่เป็นโทษกับทางจำเลยได้ด้วยนะครับ ทีนี้ปัญหาของหลักเรื่องนี้ผมคิดว่าประเด็นหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้มีการพูดกันชัดในบ้านเรานะครับว่า ว่าเราจะดูยังไงล่ะว่ากฎหมายที่เขียนเอาไว้อย่างเงี้ยมันชัดเจนพอแล้วหรือว่ามันยังคลุมเครือหรือมันยังไม่ชัดเจนนะครับ แค่ไหนเราถึงจะถือว่ามันมันชัดเจนนะครับ ผมไปค้นในตำราของ Professor Klaus Roxin นะครับที่ที่ผมใช้เป็นตำราหลักเลยนะครับเวลาผม ผมใช้ค้นงานในทางกฎหมายอาญาเนี่ยก็ก็ Professor Roxin เองก็ให้หลักไว้ ง่ายๆนะครับแล้วก็ก็เป็นหลักที่น่าจะเข้าใจกันได้ไม่ยากแต่ว่าก็มีปัญหาในการแปลความอยู่เหมือนกันก็คือ เอ่อท่านพูดประมาณว่า อย่างไหนจะถือว่าชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็อยู่ ตรงที่ว่า เรามีปัญญาจะเขียนให้มันชัดได้ไหมนะครับคือถ้าเรามีปัญญาที่จะเขียน ให้มันชัดมากกว่านี้แล้วเราไม่เขียน อย่างเงี้ยท่านก็จะบอกว่าอย่างเงี้ยถือว่ามันมันไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าเกิด มันมันเขียนได้แค่นี้ไอ้อย่างนี้ก็ต้องถือว่าชัดเจนเพราะเราต้องยอมรับอยู่เหมือนกันนะครับว่า ความสามารถของคนในการ เขียนเนี่ยมัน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 ก็มีจำกัดเหมือนกันนะครับอันที่สองนะครับอันที่สองก็คือ หลักที่บอกว่าเอ่อไม่อาจนำกฎหมายจารีตประเพณีมาใช้ ในทางเป็นผลร้ายกับจำเลยได้นะครับแต่ถ้าในทางเป็นคุณแล้วเนี่ยใช้ใช้ได้เหตุผลคือจริงๆอันนี้อธิบายสั้นๆง่ายๆเลยครับเพราะว่า ไอ้ ไอ้คำว่ากฎหมายคือถ้าเราดูในในมาตราสองประมวลกฎหมายอาญาเราเนี่ยที่เขาเขียนบอกว่าบุคคลจะรับโทษในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำการ ตามที่ กฎหมายในขณะที่กระทำบัญญัติเป็นความผิด ไอ้คำว่ากฎหมายตรงนี้นะครับ เขาหมายถึงกฎหมาย ลายลักษณ์อักษรนะครับไม่ใช่กฎหมายจารีตประเพณีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักการที่เห็นตรงกันนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาก็คือ ก็คือเอ่อเรา แปลว่ามันต้องเป็นเฉพาะกฎหมายลายลักษณ์อักษรกฎหมายจารีตประเพณีเนี่ยจะเอามาใช้ได้ก็เฉพาะในทางที่เป็นคุณเท่านั้นนะครับซึ่งเท่าที่ผมพอจะนึกออกได้เรื่องกฎหมายจารีตประเพณี เอ่อของ ของเราเนี่ยก็คือหลัก ในเรื่องของความ ยินยอมนะครับที่ทางท่านอาจารย์จิตติเองท่านได้วางหลักเอาไว้ในคำพิพากษาฎีกาเรื่องนี้แล้วถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับหลักเรื่องนี้กันในใน อี พี ถัดไปนะครับลักษณะอันที่สามของหลักเรื่องนี้นะครับก็คือเอ่อไม่ใช้กฎหมายอาญา ในลักษณะของการเทียบเคียงที่เป็นผลร้ายนะครับแต่ถ้าเป็นการเทียบเคียงที่เป็นผลดีแล้วเนี่ยอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ครับในหลักการเรื่องนี้ตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ยุ่งยากแล้วก็มีปัญหาที่สุดเพราะว่าเราจะ ดูยังไงว่าอย่างนี้เป็นเรื่องของการเทียบเคียง อย่างนี้เป็นเรื่องของการตีความกฎหมายนะครับ Professor Roxin ให้หลักไว้ก็ ง่ายๆนะครับแต่ก็ เอาเข้าจริงก็ไม่ง่ายเหมือนกันก็คือ ท่านบอกว่า ถ้าเป็นการตีความกฎหมายที่อยู่ภายในถ้อยคำของตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยอย่างนี้เป็นเรื่องของการตีความนะครับแต่ถ้ามัน ออกนอกถ้อยคำ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นการเทียบเคียงนะครับ ปัญหาก็คือว่าอย่างเงี้ยเราจะดูยังไงว่าแปลกฎหมายอย่างนี้แล้วเป็นเรื่องของยังอยู่ในถ้อยคำแปลกฎหมายแบบนี้แล้วยังเป็นเรื่องของการเทียบเคียงถ้าย้อนกลับไป อี พี ที่แล้วที่เราพูดเรื่องเอ่อแอบถ่ายรูปใต้กระโปรงเนี่ย ทำไมประเทศเยอรมันเขามีกฎหมายอยู่ สามสี่ มาตราเขาไม่เอามามาปรับใช้ กับการกระทำแบบนี้แต่ว่าเลือกที่จะไปเขียน กฎหมายใหม่ขึ้นมาอีกมาตราหนึ่งคือมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เค ประมวลกฎหมายอาญาเยอรมันเนี่ยก็เพราะว่ามาจากเหตุผลตรงนี้แหละครับว่าเขาเขามองว่า ถ้า เราไปแปลกฎหมายที่มันมีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไอ เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเรื่องของ เอ่อ sexual harassment เนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยมันจะ ถือว่าเป็นการเทียบเคียงกฎหมายละเพราะว่าในมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไอ เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่ามันจะต้องมีการสัมผัสแต่ว่าศาลฎีกาไทยเราเนี่ยเราไปแปลว่า ถึงจะไม่มีการสัมผัสทางทางเนื้อตัวร่างกายก็ถือว่าเป็นการ เอ่ออนาจารได้ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าถามส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็มองว่าลักษณะอย่างเงี้ยคือเป็นการเทียบเคียงเพราะว่าคือเราต้องต้องเข้าใจหลักอันนึงใน การกระทำความผิดฐานอนาจารเนี่ยถึงแม้ว่าประมวลกฎหมายอาญาของเราเนี่ยจะไม่ไม่ได้เขียนชัดแบบเยอรมันนะครับว่าจะต้องมีการสัมผัสทางทางเนื้อตัวร่างกายก็ตามแต่ว่า แนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่วางมาตลอดก็ดีหรือว่าความเห็นในทางตำราที่เป็นตำราหลักหลักๆก็ดีนะครับไม่ว่าอาจารย์กิติอาจารย์คณิตอาจารย์เขกจรเนี่ยก็พูดกันตรงกันชัดเจนหมดนะครับว่าไอ้การที่จะเป็นความผิดฐานอนาจารได้เนี่ยมันจะต้องมีการสัมผัสมีการทัชชิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปแปลอย่างเงี้ยก็ก็ ส่วนตัวผมผมก็มองว่าเป็นเรื่องของการเทียบเคียงกฎหมายซึ่งน่าจะไม่ไม่ถูกตาม หลักการของมาตราสองประมวลกฎหมายอาญาของเรานะครับ อันนี้คืออยู่ในส่วนของเอ่อหัวข้อที่สามนะครับเรื่องการการเทียบเคียงแต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดเป็นการ เอ่อเทียบเคียงนะครับ ที่เป็นผลดีนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเอ่อเอ่อใช้ได้นะครับไม่ไม่ต้องห้ามนะครับ ส่วน หลักข้อที่สี่ของหลักเรื่องเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่บอกว่ากฎหมายอาญาไม่มีผลย้อนหลังอันนี้ก็ก็เป็นที่ เอ่อเข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับว่าว่าตอนที่ เอ่อออกกฎหมายออกมาเนี่ย เอ่อถ้าขณะที่ออกกฎหมายยังไม่ได้บอกว่าการกระทำอย่างเนี้ยเป็นความผิดอาญา แล้วจะมา บอกในภายหลังว่า ไอ้สิ่งที่ยูทำเมื่อ เอ่อปีที่แล้วเดือนที่แล้วเนี่ย วันเนี้ยเป็นความผิดอาญาอย่างเนี้ยไม่ได้ครับเพราะว่าถือว่าจะขัดกับหลักเรื่องกฎหมายอาญาเอ่อไม่มีผลย้อนหลัง แต่ว่าอย่างที่บอกทุกหลักการของกฎหมายเนี่ยมีข้อยกเว้นตลอดนะครับในส่วนของ เอ่อหลักข้อนี้เนี่ยเขาก็มีข้อยกเว้นอยู่สามกรณีนะครับที่ว่าสามารถย้อนหลังได้นะครับถ้าเป็นเรื่องของกฎหมาย วิธีสับัญญัติเป็นเรื่องของวิธีการเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแนวคำพิพากษาของศาลนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนแรกที่ที่ผมจะนำ เรียนนะครับ ต่อไปจะ เป็นประเด็นที่สองนะครับที่ที่เป็นเหตุผลของ ของหลักการในเรื่องนี้นะครับว่าเอ๊ะทำไม หลัก ไม่มีความผิดไม่มีโทษโดยไม่มีกฎหมายเนี่ย ที่เขามีหลักเรื่องนี้อยู่เนี่ยเขามีเหตุผลเบื้องหลังเขามี แนวคิดเบื้องหลังยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากตำราของ Professor Roxin อีกเหมือนกันนะครับก็คือว่าท่านได้ อธิบายว่าเหตุผลของ หลักการเรื่องนี้ในมาตราสองเนี่ยมันมันจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันมีเหตุผลอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเป็น เอ่อเหตุผลมาจากที่มาจากทฤษฎีในทางการเมืองนะครับกับอีกอันนึงก็คือเป็นเหตุผลที่มาจากทฤษฎีในทางกฎหมายอาญานะครับ อันแรกเลยนะครับที่เป็นเรื่องของทฤษฎีทางการเมืองเนี่ย ตรงนี้เนี่ยท่านแบ่ง ออกเป็นสองส่วนนะครับก็คืออันแรกก็คือเป็นความคิดในทางเสรีนิยมนะครับ แล้วก็หลักประชาธิปไตย กับ การแบ่งแยกอำนาจนะครับ คือพูดง่ายๆเหตุผลทางการเมืองเนี่ยมีความคิดสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องของเอ่อความคิดในทางเสรีนิยมนะครับซึ่งก็ เป็นที่เข้าใจกันเพราะว่าในช่วงศตวรรษที่สิบแปดที่แนวคิดเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย แนวคิดของเรื่อง เอ่อเสรีนิยมเนี่ยก็กำลังเป็นแนวคิดที่ที่เขาเรียกอะไรได้รับการยอมรับอยู่โดยทั่วไปนะครับกับอีกอันนึงก็คือหลักการประชาธิปไตยกับเรื่องของหลักการแบ่งแยกอำนาจนะครับอันนี้เป็นเป็นทฤษฎีทางการเมืองส่วนทฤษฎีทางกฎหมายเนี่ยก็มีสองส่วนเหมือนกันนะครับ อันแรกก็คือเป็นทฤษฎีการลงโทษซึ่ง เอ่อผมจะใช้ คำว่าเป็นทฤษฎีการลงโทษที่ ถ้าแปลตามศัพท์นะครับก็คือทฤษฎีการลงโทษที่เป็นการป้องกันทั่วไป แต่เคยเอาไปออกข้อสอบเหมือนกัน นักศึกษาไปเข้าใจว่ามันเป็นป้องกันตามมาตราหกสิบแปดซึ่งจริงๆมันคนละเรื่องนะครับคือไอ้ทฤษฎีที่เป็นการป้องกันโดย ทั่วไปเนี่ยหมายความว่า เวลาเราลงโทษใครในทางอาญาแล้วเนี่ยมันจะมีผลทำให้ คนอื่นในสังคมเนี่ยที่เห็นว่าจำเลยทำผิดแล้วถูกลงโทษเนี่ย เขาก็จะ ไม่กล้าทำผิดแบบจำเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ทฤษฎีการป้องกัน เอ่อ ทฤษฎีการลงโทษที่เป็นการป้องกันโดยทั่วไปเนี่ยก็หมายถึงว่าคือลงโทษแล้วเนี่ยทำให้คนอื่นในสังคมเนี่ยไม่กล้ากระทำความผิดประมาณนี้นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือหลักความน่าตำหนิ นะครับหลักความน่าตำหนิก็ในในทางอาญาก็ถ้าสรุปสั้นๆเลยก็คือเราคิดจากฐานว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีฟรีวิลนะครับเพราะฉะนั้น คุณก็เลือกได้ว่าคุณจะทำตามกฎหมายหรือไม่ทำตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดกฎหมายแต่คุณยังเลือกที่จะทำอย่างนี้เราก็สังคมก็ตำหนิ ตัวคนทำได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถลงโทษเขาในทางอาญาได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้ เราตำหนิเขาไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะลงโทษเขาในทางอาญาไม่ได้ซึ่งหลักเรื่องเรื่องนี้เป็นหลักเรื่องเรื่องใหญ่เลยนะครับในในเยอรมันแล้วก็เขาก็ถือว่าเป็นหลักในรัฐธรรมนูญ ใน อี พี ถัดไปถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะเอาเรื่องนี้มามาพูดให้ฟังด้วยนะครับ ทีนี้เราเรากลับมาครับว่าเมื่อกี้พูดไปว่ามันมีทั้งทฤษฎีทางการเมืองกับทฤษฎีทางกฎหมายนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาทางทฤษฎีการเมือง หลักเรื่องแรกเลยก็คือไอ้เรื่องความคิดในทางเสรีนิยมนะครับ คือเขาเขามองว่าฝ่ายบริหารกับฝ่ายตุลาการเนี่ยจริงๆอาจจะหมายถึงเฉพาะฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายตุลาการนะครับก็จะต้องผูกพันอยู่กับกฎหมายที่ ที่ได้รับการบัญญัติซึ่งแต่จริงๆก็รวมฝ่ายนิติบัญญัติด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเขาออกกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องออกกฎหมายให้มันมีความชัดเจนนะครับ ส่วนฝ่ายตุลาการก็จะต้องแปลกฎหมายแบบตีความไม่ใช่เทียบเคียงอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือคือคือถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยผูกติดอยู่กับกฎหมายคือใช้กฎหมายเป็นหลักนะครับอันนี้ก็จะทำให้ เสรีภาพของประชาชนเนี่ยได้ได้รับการคุ้มครองนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นเหตุผลในเรื่องของ ทางการเมืองนะครับทฤษฎีทางการเมืองก็คือหลักประชาธิปไตยกับหลักแบ่งแยกอำนาจเนี่ยเพราะว่าเขามองอย่างนี้ครับก็มองว่าการลงโทษในทางอาญาเนี่ยมันเป็นการ ลุกล้ำเข้าไปในเสรีภาพของประชาชนที่มันร้ายแรงที่สุดที่มันรุนแรงที่สุดอย่างที่ เขามีศัพท์ลาตินนะครับว่ากฎหมายอาญาเนี่ยมันจะต้อง ใช้ เป็นวิธีทางสุดท้ายคือ ultima ratio นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีมาตรการอื่นที่มันเบากว่าก็ต้องใช้อย่างอื่นที่มันเบากว่าอย่างเช่น ในทางแพ่งก็ดีในทางปกครองก็ดีหรือว่าแม้แต่ในทางพินัยนะครับ อาญาจะมาใช้ก็ต่อเมื่อใช้วิธีอื่นแล้วไม่ได้ผลเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ โทษทางอาญาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันรุนแรงที่สุดแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้องค์กรที่จะทำหน้าที่ในการบัญญัติกฎหมายเนี่ยก็จะต้องเป็นองค์กรที่มาจากประชาชนเป็นหลักซึ่งก็คือ ซึ่งก็คือเอ่อเอ่อทางฝ่ายสภานะครับคือทางฝ่ายนิติบัญญัตินั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการประชาธิปไตยส่วนหลักการแบ่งแยกอำนาจเนี่ย ก็คือ เอ่อจะทำให้ผู้พิพากษาเนี่ยไม่มาทำตัวเป็นฝ่ายนิติบัญญัติคือ มาแปลกฎหมายแล้วมาสร้างกฎหมายขึ้นมาใหม่โดยที่กฎหมายอันเนี้ยฝ่ายนิติบัญญัติเขาเขาไม่ได้ต้องการนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้พิพากษา จะต้องทำหน้าที่เฉพาะในเรื่องของการตีความกฎหมายเท่านั้นเองแปลความกฎหมายเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ใช่มาทำหน้าที่ในการบัญญัติกฎหมายนะครับจริงๆฎีกาที่ เรื่องของการแอบถ่ายรูปใต้กระโปรงที่ทางฝ่ายเยอรมันเนี่ยเขาไม่ เขาไม่แปลมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไอ ให้เป็นไอ้ความผิดฐาน อนาจารเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะมาทำให้มันขัดกับหลักในเรื่องนี้นะครับส่วน อันนี้คือจบในส่วนของทฤษฎีทางการเมืองนะครับต่อไปเราจะมาพูดถึงทฤษฎีทางอาญานะครับทฤษฎีทางอาญาอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็คือเวลาเราลงโทษใครแล้วเนี่ยก็จะต้องทำให้คนอื่นในสังคมเนี่ยเขาเห็นและเขาก็ไม่กล้าที่จะทำผิดตามอย่างของอย่างที่จำเลยทำนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะบรรลุวัตถุประสงค์ตรงนี้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ ไอการกระทำที่มันถูกห้ามไม่ให้กระทำเนี่ยมันจะต้องมีการเขียนเอาไว้โดยชัดแจ้งก่อนนะครับพอมันเขียนไว้โดยชัดแจ้งปุ๊บชาวบ้านเขาก็จะรู้แล้วว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับและถ้าไปทำก็จะถูกลงโทษแต่ถ้ามันเขียนไว้ไม่ชัดแจ้งหรือเขียนไว้คลุมเครืออย่างเงี้ยมันก็จะ มันก็จะไม่มีผลในทางที่จะไปยับยั้งไม่ให้บุคคลอื่นในสังคมมากระทำความผิดได้นะครับส่วนเหตุผลอันสุดท้ายเนี่ยก็คือหลักความน่าตำหนิเนี่ยคือเราจะตำหนิคนเขาได้ก็ต่อเมื่อเอ่ออย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ครับว่าคนนั้นเขาก็จะต้องรู้ก่อนว่า เอ่อ ไอสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อะไร กฎหมายห้ามหรือไม่ห้าม งั้นถ้าเกิดเขารู้ว่ากฎหมายห้ามไม่ให้ทำแล้วเนี่ยเขาเขายังมาทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราถึงจะตำหนิเขาได้การที่เราจะตำหนิเขาได้อย่างเงี้ยมันก็แปลว่าอะไรก็แปลว่า มันจะเป็นเช่นนี้ได้ก็ต่อเมื่อกฎหมายเนี่ยก็จะต้องบัญญัติเอาไว้ก่อนที่จะมีการกระทำในส่วนนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นเหตุผลโดย โดยรวมนะครับที่อธิบายว่าทำไมกฎหมายอาญาอย่างถ้าบ้านเราก็คือมาตราสองเนี่ยไอ้หลักไม่มีไม่มีความผิดไม่มีโทษไม่มีโทษโดยไม่มีกฎหมายเนี่ยทำไมมันถึงจะต้องมีแนวคิดหลักๆทั้งสี่ข้อที่ว่ากฎหมายอาญาต้องชัดเจนแน่นอนเอ่อไม่เอากฎหมายจารีตมาใช้ไม่มีการเทียบเคียงกฎหมายอาญาแล้วก็กฎหมายอาญาไม่มีผลย้อนหลังนะครับก็มาจากทฤษฎีทั้งทางการเมืองแล้วก็ในทางกฎหมายอย่างที่ผมได้เรียนไว้เบื้องต้นในส่วนของ อี พี นี้ก็คิดว่าน่าจะมีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านสามารถรับฟัง COJ PODCAST ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป